ว่างๆค่ะ รออะไร จัดไปเข้าป่ามานี่เลย นี่ค่ะ ช่ำๆใหม่ๆกันอย่างนี้เลยทุกคน มาค่ะ เริ่มทาอีกแล้วชนะ ว่างเป็นไม่ได้ ว่างฉันก็ นี่ ทามก็ไป ทาให้หน้าผุ <laughs> จะเป็นไงไม่รู้นะ ใครมาเอาตามฉันนะ <laughs> ฉันฉันจะลองดู ดู ดูซิจะเป็นยังไง เออ อืม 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 ทาเข้าไปสิคะ อืม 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 นี่จ้ะ นี่เลย อืม อืม นี่ เป็นไงบ้าง แต่นี่ก็ไม่ใช่หน้าจริงทุกคน ฉันใส่ฟิลเตอร์ เออ ใส่ฟิลเตอร์หลอกพวกแก แต่หางจระเข้ฉันใช้จริง อืม นี่ ใครอยากเห็นหน้าจริงก็มาดูที่บ้านสิคะ อันนี้ใส่ฟิลเตอร์นะคะ สวยๆ ละมุนละมุนอย่างเงี้ย เอ้ย เห็นไหม พอจะโฆษณาได้ไหมหางจระเข้แบบเนี้ย ใช้หางจระเข้ค่ะ นี่นะคะ ไม่ขายนะคะ หาปลูกเองนะคะ หาปลูกกันเองนะจ๊ะ ไม่ต้องเสียสตังค์ นี่ทาเข้าไป เนี่ย ตะเข้